ครับสำหรับหัวใจส้มก็เข้ามาแล้วก็ตั้งคำถามได้เลยนะพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามา ผมบอกแล้วพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโนบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีที่ประมาณ ให้สวดมนต์ให้ภาวนาให้แผ่เมตตากันเอาไว้ครับเพราะต่อไปข้างหน้าภัยเศรษฐกิจมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ใครจะรู้เรื่องฟังเข้าใจหรือไม่เข้าใจนั้นเขาก็จะบอกว่าผมเป็นคนโง่มั่งนะอะไรนะ งมงายมั่งอะไรมั่งไปเรื่อยแต่จริงๆการสวดมนต์เนี่ยมีมาแต่เดิมอยู่แล้วมันเป็นสมบัติของคนที่เป็นเขาเรียกว่าวิญญูชนผู้ที่จะ บำเพ็ญบารมีนะเพื่อที่จะไปเทวดาเทพพรหมนะหรือว่าไปนิพพานได้โดยอัตโนมัติเอาเข้ามากันนะเจ้าทั้งหลายใครจะถามอะไรก็ส่งของขวัญแล้วก็ตามด้วยคำถามเข้ามา บางทีเนี่ยถึงเราจะเตือนคนยังไงนะผมจะบอกอะไรให้นะ ถึงผมจะพูดไปกี่ครั้งร้อยครั้งนะคนจะฟังก็ไม่มีน้อยมีไม่มากหรอกเพราะอะไร เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้เขาฉาบไปด้วยอะไรกิเลสเนี่ยกิเลสนั่นคือความอยากทั้งมวลถ้าจะฟังนะต้องฟังให้ด้วยสติอย่างแรกเลยเพื่ออะไรเพื่อให้เข้าใจว่าโลกเนี่ยเขากำลังเล่นงานคนคนที่ไม่มีศีล เล่นงานคนไม่มีศีลให้หมดเนื้อหมดตัวก่อนนะลาภผลพูนทวีไม่มีพอไม่มีลาภไม่มีผลไม่มีอะไรก็เสร็จนะ วันอาทิตย์นี้จะมีโชคไหมคะนะชื่ออะไรล่ะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วกันน่าจะมีโชคอยู่นะ ขอบคุณนะครับสำหรับ1ดอกกุหลาบนะน่าจะมีโชคอยู่ไพ่6ไม้เท้ามีพวงมาลัยอยู่ด้านบนน่าจะมีโชคอยู่นะ เอาเข้ามากัน ผมเตือนนะไม่ใช่อะไรนะผมเตือนว่าผมหวังดีผมอยากให้ไปสวดมนต์กันได้แล้วเขาเรียกยุคอภิญญาใหญ่อภิญญาใหญ่คือคนภาวนาคนสวดมนต์คนแผ่เมตตาเท่านั้นจะมีชีวิตอยู่รอดไปถึงยุคหน้าได้เพราะว่านี่คือยุคแห่งชาวศิวิไลศิวิไลหมายถึงว่า บ้านเราจะเป็นแกนกลางต่อไปข้างหน้า เพราะชาวโลกเขารบกันจนบ้านเมืองเขาพังหมดน่ะแล้วเขาหนีเข้าบ้านเรากันเพราะบ้านเราหนึ่งมีอาหาร มีข้าวมีทุกอย่างมันอยู่กันได้แน่ไม่ต้องห่วงหรอก แต่คนเราเนี่ยบางทีนะ กว่าจะเข้าใจบางเรื่องเนี่ยมันก็ต้องอาศัยเวลาไม่ใช่ไม่อาศัยเวลาก็ต้องอาศัยทุกสิ่ง นะ เดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวสักพักผมก็ไปละนะก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะมีเวลาก็ไปสวดมนต์กันด้วยแล้วกันสมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหาติพุทธมาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวริโคนายัง เวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรเอาใครจะถามอะไรก็ถามเข้า